สวัสดีครับอ่าหลังจากเราได้เรียนเรื่องการบวกไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบกัน นะครับผมอ่าเราลองมาทบทวนการบวกกันดูนะครับ ที่เราได้เรียนไป สี่บวกสาม นะครับ ได้อะไรเอ่ย สี่บวกสาม นะครับ เราสามารถคิดได้ สองสามวิธีนะครับในการคิด ครับ หนึ่งโดยการวาดรูปมีมะนาวสี่ลูกนะครับ ตอนแรก นะครับ แล้วเราเพื่อนเราให้มาอีกสามลูกนะครับ จะเป็นทั้งหมดกี่ลูกนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สี่บวกสามนะครับ เราก็นับจำนวนลูกมะนาวที่เรามีเลยครับ ได้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ นับแล้วได้เจ็ดลูก สี่บวกสามก็เท่ากับเจ็ด นะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการวาดเส้นตัวเลข นะครับ จะวาดเส้นสีเหลืองเพราะว่าเราพูดถึงมะนาวอยู่ โอเค ได้ วาดเส้น ศูนย์นะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์ แล้วก็เขียนเลขเรียงจากน้อยไปหามากเรื่อยๆนะครับ โอเค ศูนย์ถึงเจ็ด ครับ เราเริ่มที่เบอร์สี่นะครับ บนเส้นเนี่ยเราเริ่มเริ่มที่เบอร์สี่ เราบวกเข้าไปสามเนี่ย เราต้องเพิ่มไปทางขวาของเส้น นับไปสามครั้งนะครับ ก็จะหยุดอยู่ที่เจ็ด นะครับ ก็เท่ากับคำตอบที่เราได้ข้างบนเลย สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด นะครับ โอเค ต่อมาการลบคืออะไรนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงการลบได้ละครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ สี่ ลบสาม สี่ลบสาม นะครับ สี่ลบสาม ได้เท่าไหร่ นะครับ การ การลบเนี่ยตรงข้ามกับการบวก การบวกเนี่ยคือการเพิ่มเข้าไปนะครับ การลบเนี่ยคือการเอาออกมานะครับ อย่างการบวกเนี่ย เรามีสี่ มะนาวสี่ลูกบวกสามก็คือบวกเข้าไปมีทั้งก็เลยเพิ่มเป็นเจ็ดลูก เอาใหม่ถ้าการลบเนี่ยนะครับ เรามีมะนาวสี่ลูกเหมือนเดิม ถ้าเราลบ สามเนี่ยหมายความว่า เราเอาออกนะครับ เรามีมะนาวสี่ลูก เพื่อนเรามาแย่งมะนาวเราไปสามลูก นะครับ ก็หายไปหนึ่ง หายไปสอง หายไปสามนะครับ ฉะนั้นเรามานับดูเลยครับ ตอนนี้เราเหลือมะนาวกี่ลูก มีสี่เพื่อนเอาไปสาม ก็เหลือแค่ลูกเดียวนะครับ อีกวิธีหนึ่ง ในการทำการลบก็คือการวาดเส้นตัวเลขเหมือนกันเหมือนการบวกเลย นะครับ ใช้ตัวเลขเหมือนกันเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เส้นตัวเลขเนี่ยมันจะวิ่งไปทางซ้ายหรือวิ่งไปทางขวาได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แต่เราเขียนเฉพาะตัวเลขที่เราต้องการใช้เพื่อคำนวณโจทย์ของเราก็พอ นะครับ โอเคเรามีสี่มะนาวสี่ลูกเราก็จุดไว้ที่สี่ก่อน อย่างอันแรกตอนเราบวกเนี่ยเรา เลื่อนไปทางขวาใช่ไหมครับเวลาเรานับเนี่ยเพราะว่าเลขเนี่ยมันเรียงจากน้อยไปมาก บนเส้นเนี่ยครับ แต่เมื่อเราลบเนี่ยเราเอาออกมานะครับเราลบฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เราต้องเลื่อน ไปทางซ้ายของเส้นแทนที่จะเลื่อนไปทางขวานะครับก็นับไปสามเหมือนกันเพราะเราลบไปสาม ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม นะครับก็จะไป ตกอยู่ที่เบอร์หนึ่งก็คือตอบเบอร์หนึ่ง ครับเรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับการบวกคือการเพิ่ม การลบคือการลดจำนวน นะครับจำง่ายๆนี่นะครับ การบวกถ้าเราใช้เส้นตัวเลขเวลาเราบวกเราต้องเลื่อนไปทางขวาของเส้นเพื่อให้ ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถ้าเกิดการลบเนี่ยนะครับ เราต้องเลื่อนกลับนะครับถอยหลังกลับมาทาง ซ้ายของเส้นนะครับเพื่อ <clears throat> คำตอบเนี่ยมันจะได้น้อยลง โอเคมาดูอะไรอีกอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจกันเกี่ยวกับการลบ นะครับผม ถ้าเกิด สี่ ลบ หนึ่ง เบื่อเบื่อมะนาวแล้วนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นแอปเปิลบ้าง โอเคเรามีแอปเปิลสี่ลูกนะครับตอนแรกเรามีแอปเปิลสี่ลูก แล้วเรากินแอปเปิลไปหนึ่งลูกกากบาททิ้งไปหนึ่งลูก ก็นับเลยเหลือแอปเปิลกี่ลูกหนึ่ง สอง สามตอบสามลูก นะครับฉะนั้นสี่ลบหนึ่งก็ได้สามเหมือนกันเริ่มที่สี่นะครับ ลบทำไงลบเราต้อง ลดเลื่อนไปทางซ้ายของเส้นตัวเลข ครับมาตกเลขสามฉะนั้นเนี่ยสี่ลบหนึ่งจะได้สามทีนี้เรามา สังเกตโจทย์ข้างบนสี่ลบสามก็ได้หนึ่งนะครับ ข้างล่างสี่ลบหนึ่งก็ได้สาม นะครับอันนี้น่าสนใจมากมันมี ความสัมพันธ์กันอยู่ ครับ แต่ว่าเรายังไม่พูดถึงมันตอนนี้นะครับ เดี๋ยวน้องๆจะงงกัน อืมครับ เดี๋ยวลองอธิบายด้วย วิธีนี้ดีกว่าครับ กลับมาการบวกนิดนึงนะครับ อ่าสามบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เรารู้อยู่แล้วเราเรียนไปแล้วสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะครับ โดยที่การเราเริ่มต้นที่สามเรานับไปสอง สอง step เอ่อโทษครับหนึ่ง step พอได้สี่นะครับ เหมือนกันถ้าเกิดเราอยากได้หนึ่งบวกด้วยสามก็นับไปเริ่มที่หนึ่งนับไปสามครั้งนะครับ ก็ได้สี่เท่ากัน นะครับผม สอง เนี่ยหนึ่งบวกสาม สามบวกหนึ่งเนี่ยได้เท่ากันได้สี่นะครับ ลองดูนะครับ หนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่ สามบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสี่ สี่ลบหนึ่งก็เท่ากับสาม สี่ลบสามก็เท่ากับหนึ่งนะครับ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เนี่ย มันก็เหมือนกับเราพูดว่าสี่ลบหนึ่ง เท่ากับสาม งงไหมครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ อันแรกเนี่ย เริ่มสามบวกหนึ่งก็จะได้สี่ใช่ไหมครับ อันที่สองด้านขวาเนี่ยครับ เริ่มสี่ลบหนึ่งก็จะได้สาม ครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนงงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเวลาเราทำโจทย์หรือว่าเรียนไปเยอะๆเนี่ย น้องๆก็จะเข้า